ำโอ้ my god จมน้
เดี๋ยวไม่ใช่น้ำเรา
เขาเดินแล้วเขาเดินแล้ว
เดี๋ยวหอกมาจากไหนวะน่ะบุรุษไปรษณีย์ไม่ต้องมาวิ่งด้วยก็ได้อยากได้ตังค์
ำเห็น
ว่าเงี้ยว มันเงี้ย มันเงี้ยไม่โดนนะไม่โดนนะ come on come on come on baby ไอ้คุกกี้ทำไมกันนะ
เดี๋ยวน้องส่งเงินให้เดี๋ยวน้องส่งเงินให้พี่ดังก่อน
เฮ้ยพี่ชายคนนั้นชุดเข้าคู่กันพอดีเลยค่ะพี่ขา อ้าวเขาเปลี่ยนสีพี่อะไร ไปปั่นไกลๆพี่คนมึงเลย
ได้น้องปั่น
เฮ้ยไม่ต้องก็ได้นี่หว่านี่อยู่ข้างบนนี่เราจุกได้จุกได้
ได้ งั้นน้องปั่นไวน้องปั่น
จุกไหวจุกไหว เอวอุ้ย
พี่ฮันอยู่ข้างล่างฮันอยู่ข้างล่าง้
เฮ ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วมันเดินไปซากมันเดินไปซาก
ฮันเตอร์เป็นนายแอดที่อยู่ข้างน้องเลยไม่ใช่
เดี๋ยวๆไม่ใช่ไม่ใช่นั่นพี่
<laughs> มันเดินไปซากมันเดินไปซากเราทางสะดวกเราทางสะดวก
ราชาเขา AFK ราชาเขา
ปัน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 
AFK
อ้าว
หนูยืนรออยู่
มาแล้ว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 น้องปั่นมา
แต่ว่าฮันเขาไม่ AFK นะ
กัด
ใช่
อุ้ย
นี่
ใจหมดเลย
เดินแล้วเดินแล้วเดินแล้วโอเค
โอ้โห
เฮ้ยน้องจมน้ำโอ้ my god จมน้ำ
เดี๋ยวไม่ใช่น้ำเรา
เขาเดินแล้วเขาเดินแล้ว
เดี๋ยวหอกมาจากไหนวะน่ะ
ของน้องของน้อง
หอก
ของหนูเองของหนูเองของหนูเอง
เฉียดหัวพี่ไปนิดเดียว
หนูเองตกใจใช่ไหมล่ะ
เดี๋ยวเลนพี่ยังไม่มีตังค์เลยเลน พี่ไม่มีตังค์ให้เธอมันมาแล้วมันมาแล้ว
พี่เรียนไหม
บุรุษไปรษณีย์ไม่ต้องมาวิ่งด้วยก็ได้อยากได้ตังค์
โอเคน้องปั่นไปทุกคนทีละวะ
<laughs> ขอบคุณนะคะ ล้มไปแล้วพี่อเลนล้มไปแล้ว
เอ้า
เอา
อ้าว ไหนๆก็มาละฝากอุ้มเลนหน่อยสิ อ้าวไปแล้วเหรอ
เอ้า ไปแล้วพี่
อ้าวถ้าไม่ขึ้นมากูไปนะ
จะเอาน้องไม่
แงนขอเงินหน่อย
เดี๋ยว ได้พี่ต้องส่งเงินเลยเดี๋ยวน้องส่งเงินให้ก่อน
<laughs> อ๋อลืมไปมันดีดให้เพื่อนได้นี่หว่าลืมพี่ลืมโทษทีเลนพี่ลืมว่ะ
พี่
เลือกไม่ได้วะเลือกยังไงวะเขาลงมายังเขาลงมาโอเคลงมาแล้ว ด้วยด้วยหนูกินกล้วยบนหลังคา
เปิดมากันเข้าแล้วพี่เอากันไม่โดน
เนี่ยโอ้โหหมาก็กัดไม่โดนบ้าบอ ฮุกไปทีครับ ขอบคุณครับซื้อของแป๊บนึงเป็นน้ำหอมเอามาฉีดปุ๊ดปิ๊ดปุ๊ดวุ้ยโอ้โหเฉียดหัวหนูไปนิดเดียวค่ะพี่ค่ะ แล้วดูท่าอุ้มน้อง เหมือนอุ้มเด็กอะที่เหลือเอาให้รันได้เลยนะเงินอะพี่ไม่ต้องการแล้ว
มากันเลยพี่มากันมากัน
พี่ โอ้โหอเลนโดนตีหน้าหันเลย พี่ลืมมา
พี่ตอนอุ้มใช้กระดาษไม่ได้พี่ตอนอุ้มใช้กระดาษไม่ได้
กระดาษ อ๋อไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมเออไม่ใช่ความผิดพี่นะไม่ใช่ความผิดพี่ไม่รู้เท่ากับไม่ผิดโทษพี่ไม่ได้หรอกนะ ออมนะหมอนะหมอมะเร็งมะเร็งมะลังมะลังเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะไปแล้ว ลาก่อนค่ะ
พี่คิวน้องขอสปินให้พี่
ไปแล้วค่ะ ไปแล้วนะ คะ ว้ายมีคนโดนแทน
ก็บอกบ่ได้
เงียน เงียนโดนแทนดีครับ โดนแทนดีครับ
มากันมา กัดกัดกัดมากันแล้วพี่กันแล้ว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 กัน
กัดมันกัดมันลูก กัดมันเลยไอ้จอยกัดมันเลยไอ้จอย เงี้ยว เงี้ยว
เดี๋ยวมองดูพี่น้อง
เงี้ยว มันเงี้ยน มันเงี้ยนไม่โดนนะไม่โดนนะ come on come on come on baby ไอ้คุกกี้ทำไมกันนะ
ไอ้น้องส่งเงินให้ไอ้น้องส่งเงินให้พี่รันก่อน
เออ
พี่รันเอาเงินไป
ส่ง
ยังอีก
ส่งเงินพี่ว่ะ
ยังจะตามพี่ไปไปเลยลูกเอ้ยสวย
Thank you ว่ะน้องรัก
เลิศ ประเสริฐ very good ทำดีค่ะพี่อย่าจับพุงหนูสิพี่ค่ะโอ้ยตรงนั้นมันไม่ใช่พุงแล้วพี่มันมาแล้วพี่ชายวิ่งไปเลย ไอหมาอยู่ไหนอยากได้หมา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 
นี่พี่หมากำลังเปิดกล่องอยู่
เอามาเปิดกล่องอะไรตอนนี้จะเอาหมาเอ้ยลักกี้กวยมาจากไหนเอ้ยสวัสดีค่ะพี่สาวสวัสดีค่ะอ่ะแปะติ๊กเกอร์ <laughs>
ไง
พี่สาวสวัสดีค่ะ
ลงหมาไป
<laughs> เออสวยสวยแปะติ๊กเกอร์แปะติ๊กเกอร์
อะไรวะนะ ไม่ต้องจุกเองแต่มีคนจุกให้เว้ยเฮ้ย
เอาหมาก่อน
เดี๋ยวเล่น
โม่
เล่นเล่นเล่น
อะไร
เล่นเออสมน้ำหน้า พี่เรียกเลนพี่ไม่ได้เรียกลัน
เอาเรื่องเลยเหมือนรันนะพี่น้องก็อะไรไง
พี่เรียกอเลนพี่ไม่ได้เรียกอลัน
โอ้โห
อลัน
อลันอเลนโอ้ยตายแล้ว
ทำไรอะ ทำไรอะ ทำไรอะ
มากัดกัดมากัดมากัดมากัดเร็วมากัดเร็ว
หมากัดจริงปะจ๋า ไม่โดนนะโดดยางเป็นนะ
อาเล่นมาตั้งแต่เด็กหมากเก็บก็เคยเล่นมาแล้ว
เออโดดเล่นมาตั้งแต่เด็กนะ
เออหมากเก็บก็ยังเล่นมาแล้ว
สวัสดีนะคะส่งจุ๊บให้ทีหนึ่ง
เอออะไรกันครับเนี่ย
<laughs> ส่งจุ๊บให้ที อีเด็กผีดิ กูเพื่อนเล่นมึงเหรอ ฮะ <laughs> ไปแล้ว
ไอเด็กนี่มันร้าย
ขี้ดื้อจัดเลย
ดื้อจริงๆ
ไอเด็กนี้มันไอเด็กบ้านี่
น้องพี่
ไอเด็กบ้านี่ไปแล้ว
น้องพี่ขึ้นมา
ไปแล้วไม่อยู่แล้ว
พี่ต้องส่งพี่เข้าไว้
ฝากรับขี้แทนด้วยคนข้างหลังอะ ฝากรับขี้แทนพี่ด้วยโอ้ยโดนเจ็บเจ็บเจ็บโอ้ยโอ้ยโอ้ยจะตายแล้วจะตายแล้วมันแค้นมันแค้นมันแค้น
อย่างนี้
มันแค้นสุดๆเลยมันแค้นสุดๆเลย อันโตนิโอมันแค้นแทนเพื่อนสุดๆเลยหนูจำไปดื้อไม่ซนอย่างนี้อีกแล้ว หนูขอโทษ
อย่าดื้อ
มากัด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 
โอ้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 จะว่าไปพี่ซื้อดอกลินได้นี่หว่าทำไมพี่ไม่ซื้อดอกลินวะเอ้าห้ามผู้เยาว์ดื่มแอลกอฮอล์ <laughs> ลืม ห้ามผู้เยาว์ดื่มแอลกอฮอล์
อดกินเลย
ไม่นะ
พี่ต้องคุกนึงในข้างล่างพี่
พี่
พี่เก็บไปแล้วพี่เก็บไปแล้ว
พี่คิวเดี๋ยวน้องพาไปกินมาองุ่นน่ะ
องุ่นอยากกินน้ำองุ่นจุอะ
เธอไปกินมา
เออ คิดดื้อเราอะ โอ้อปิชอปิชอปิชาพูดอะไรของกูวะเนี่ย
อยากได้ skin ทอง
<laughs> This is my come This is my come
หนูอยากได้เขาพี่หนูอยากได้เขา
ไม่เป็นไรนะเลนไม่เป็นไรทอง skin ม่วงในอนาคตที่สวยๆอ่ะเดี๋ยวก็เข้ามาของพี่เขาด่าพี่ฟิลิปขาเขาก็เข้ามา
แล้วเขาจะมาในแบบลูกแก้วหรือแบบขายนะพี่
ลูกแก้วแน่นอนสิคะอย่าตั้งคำถามกับเน็ตอีฟ
ไอ น้ำเมือกน่ะมันกันมันเอานกกันไม่ได้นะ
มัน
<laughs> ก็ฟังเสียงด้วย
พี่มาบอกเลยผมกดไปแล้ว
ก็รอแข็งก่อนแล้วใส่นกไง
แล้วทำไมไม่บอกให้เร็วกว่านี้วะ
ลืมเห็นแล้วเห็นเฟิร์สคิดว่าเฟิร์สจะเล่นตัวอื่นอ๋อเห็นหนูก็ไม่ได้เห็นไอ้เฟิร์สมันเล่นอีไลที่หลังอะพี่หนูก็บอกไม่ทันแล้ว
แล้วทำไมเพิ่งมาบอกกันเนี่ยฮัลโหล
เมื่อไหร่พี่เรากันเขาตีแล้วไม่ได้กันน้ำเมือกไม่
บอกโอ้โหแล้วเกิดข้างล่างด้วย แล้วฮันนะ
แฟนเขาอยู่ตรงนี้เข้าโรงพยาบาลใหญ่
อันอยู่
โอเคเข้าโรงพยาบาลใหญ่รีบปั่นเอาตังค์ก่อนรอบที่แล้วต้นเกมพี่โคตรจน <laughs> ไม่มีตังค์สักบาท
อย่างน้องเขาอยู่บ้าน
เอาวะมีคนจะตบหน้าเด็กทำไมอะเลนจะตบหน้าพี่ทำไมอะ
เขามาแล้วพี่เขามาแล้วเขามาแล้วเขามาแล้วนะ
สวยเหรอ มาแล้วเหรอ
เขามาแล้วนะพี่เขามาแล้วนะเขายิงคิงต้องคำใส่น้องแล้ว
No
อืมน่า
อ้าว อ้าว
This is my kingdom come
<laughs> This is my kingdom come This is my kingdom come
When you
เฮ้ย
What
เฮ้ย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 มีคนโดนตีเฮ้ยมีคนกำลังจะแข็ง แข็งแล้วแม่จ๋า
No
แข็งแน่แข็ง95 95 95แล้ว100ไหม100ไหม
โอ้
เอ
อุ้ย
ออุ้ยใครบิงอ่ะ
น้อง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 
อ๋อตกใจหมดเลยอ๋อขอบคุณมากเลยนะคะทุกคนที่เหลือนะเอาให้ hunter ได้เลยแล้วทำไมเขาไปไล่ทางโน้นวะเขาไม่มาไล่พี่วะ
ทำไมพี่ทำไมทำเขาเยอะจังเลยพี่
อะไรกันครับเนี่ยเหงาแล้วเนี่ย
เขาไม่ตีอ่ะ
เฟิร์สเดี๋ยวถ้าเขาย้ายยังเขาย้ายยัง
ไปแล้วพี่ไปแล้วพี่ไปแล้ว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 พี่
อยู่ไกลๆพี่หน่อยอยู่ไกลๆพี่หน่อย
วิ่งบินไปเลยพี่ ได้พี่ลงมาเลยพี่
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเขา หลอกล่อพี่มาแล้ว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 เอาไปเลยไปเลยไปเลย เออ พี่ก็อยากจะ warp หาพวกเราอยู่นะแต่พี่ warp หาไม่ได้เลยเสียงหัวใจมันเต้นอ่ะ มันได้หมดเลยเออสวยครับพาเข้าโรงพยาบาลทีค่ะหนูรู้สึกไม่ค่อยสบายหนูว่าหนูกินอะไรเข้าไปไม่รู้น่าจะเป็นเยลลี่สีขาวๆน่าจะเป็นมัชเมลโล่
พี่เลยไม่ พี่เลยไม่ต้องวางนะพี่เดี๋ยวน้องใส่ลงให้พี่
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณมากเลยนะคะ
ไม่ต้องวางนะพี่
หมอคะหนูกินอะไรเข้าไปไม่รู้หนูปวดท้องมากเลยช่วยด้วย ช่วยด้วยค่ะหมอ เฮ้ยอ่ะ โอเคโอเคมีปิดหน้าต่างปะมีปะไม่มีปิดหน้าต่างเลนไม่มี
มี พี่
มันไม่มีปิดหน้าต่างจังหวะนี้แหละเฮ้ยมันอ้อมมันอ้อมออกมันอ้อมออกเลนอุ้ยปืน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  เอ้ยมันกดตัวทองมันมีตัวทองนี่ว่าเขามีตัวทองค่ะพี่ชายเงามึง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 เงาเอาโดนคนนุชแทง <laughs> สบายยังไม่ได้จุกเลยแม่
พี่เล่นไม่ได้วางนะพี่น้องใส่น้องให้
ฮะใส่ทำไมก่อน
อะไร มันน็อกทำไปดิพี่
ใส่ทำไมก่อน
ทำไปดิพี่
โอ้ยตกสักทีขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับการสนับสนุน หนูจะจำเอาไว้ เงี้ยว
มันจะไปไกลๆพี่คิวเอ้ย
เงี้ยวได้ออกมาแล้วออกมาก็เข้าหนูเล่นแค่นี้แหละ
จุด จุดจุดจุด
เงี้ยวออกมาหนูก็เข้าที่เล่นหนูมีแค่นี้ เงี้ยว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  <laughs> เขาจะเล่นกับพี่แค่นี้จริงเหรอ
เขาปิดหน้าต่างแล้วพี่
<laughs> มันไม่เอาปิดหน้าต่างมันปิดยังปิดยัง
ปิดแล้วพี่ปิดแล้ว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 
ปิดแล้วโอเคโอเคเดี๋ยวพี่ย้ายที่เล่น ขอบคุณมากเลยนะคะหนูขึ้นโรงพยาบาลแป๊บหายากิน หมอหมอหมอ ปวดท้องอะกินอะไรดี เอายาอะไรให้หนูกินดีนี่โอเคนะคะไปแล้ว โอ้โห มาแล้วค่ะเอาออกไปดักด้วย
พี่เขาอ้อมพี่เขาอ้อมเขาวิ่งกลับมาแล้วพี่
เอาก็เข้าข้างหน้าแล้วการสปรินน้องมาพอดี
เขาข้างหน้า
แงนแงนแงนเขาอยู่ไหนแล้วอ่ะ
เอาตอนนี้น้องไม่ได้เอาขาเขาอยู่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เขาขังอ่ะ เขาเทปูนขังแล้วอ่ะ ทำไมเขาเป็นคนแบบนี้ฮิวไหมเล่นมาฮิวมา ฮิวเลยนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะพี่คาบวย
ขึ้นมาแล้วนะพี่ขึ้นมาแล้วพี่ขึ้นมาแล้วไง
ขึ้นมาแล้วก็ลงเลยสิคะ โอเคค่ะ อุ้ยเขาลงมาแล้วอุ้ยเขาตีไอเลนด้วย คนนี้ใจไม่ดีตีพี่ชายหนูทำไม โอ้แย่อะ แย่มากเลยพี่ชายรู้เปล่า อ้าว พี่ชายไปไหนหนูอยู่นี่อุ้ยราชาเขาอยู่หน้าโดมรัน ราชาหน้าโดมนะเอาล้มแล้ว รันราชาเขาล้มแล้ว
ลมเพราะหนูยิงใยใส่เนี่ยพี่
อ้าวเหรอ พี่ก็ว่าอยู่เขาล้มได้เยี่ยงไร เอา hunter เขาอยู่ไหนแล้วเอา hunter เขาอ้อมออกมา ลาก่อนนะคะ เอ้ยอย่ามาบล็อกฉันนะ อย่ามาบล็อกทางฉันอุ้มหนูไปเลยค่ะอุ้ยอุ้มใครนะเดี๋ยว เดี๋ยว เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้น เมื่อกี้มันคืออะไร บอกหนูมาที หนูจะแจ้งอุ้ยมีคนแข็งทำไมพี่ชายแข็งอย่างนั้นล่ะคะเกิดอะไรขึ้น ไอ้หยาเขาตามหนูมาแล้ว ช่วยด้วยค่ะขอบคุณนะคะอะ เราวนกันอยู่แค่นี้จริงๆด้วยตอนนี้
ไม่เคยลงเลยนะ
คือไม่ใช่เลยหนูจะอุ้มไอ้น้ำหอมฝั่งตรงข้ามแล้วอยู่ดีๆหนูก็เห็นพี่อยู่ข้างๆหนูก็ไม่รู้จะอุ้มใครดี หนูก็เลยแบบ
ก็เลยต้องเลือกพี่
หนูก็เลยเลือกใครไม่ได้หนูก็เลยอุ้มอากาศเลยแล้วกันพี่เออ
อุ้มอากาศ
ถ้าหากว่าดูคลิปแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้คิวด้วยนะคะ